คลิปนี้พาเพื่อนๆมาส่องโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องลิซ่าค่ะ และก็มาชมความแซ่บของลูกสาว อาจจะไม่ได้นำมาทั้งหมด แต่ก็เป็นคลิปที่ผ่านๆหน้าไทม์ไลน์มานะเพื่อนๆสำหรับการปรากฏตัวร่วมชมแฟชั่นโชว์ของ LV หลุยส์วิตตงที่ปารีสแฟชั่นวีคน้องลิซ่าเป็นแขกรับเชิญคนสำคัญของแบรนด์หลุยส์วิตตงค่ะ มาร่วมชมแฟชั่นโชว์คอลเลกชันฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว 2024 ครั้งนี้นับว่าเป็นโชว์ครั้งสำคัญเพราะว่าเป็นโชว์ฉลองครบรอบ 10 ปี ของคุณนิโคลาเชสเกียหรือว่าคุณนิโคลัสซึ่งก็นับเป็นงานสุดยิ่งใหญ่เลยล่ะที่เชิญ ambassador ศิลปินดาราสื่อแฟชั่นชั้นนำมาร่วมปรากฏตัวในครั้งนี้ และก็น้องลิซ่าโดนรับเชิญโดยคุณนิโคลัสความสัมพันธ์ต่างๆ นี่นะคะ ก็ต้องรอจับตามองกันแหละว่าในอนาคตจะมีข่าวดีหรือไม่ โดยครั้งนี้น้องลิซ่าปรากฏตัวมาด้วย Total Look จากแบรนด์ LV กับเสื้อแจ็คเก็ตปักประดับโดดเด่นจากคอลเลคชันฤดูใบไม้ผลิในปี 2018 มาพร้อมไอเทมกระเป๋ารุ่น Peak Trunk พิมพ์ลายโมโนแกรมสุดฮิต iconic ของแบรนด์ซึ่งราคาก็ประมาณ 358,000 บาท และก็กลายเป็นสินค้าโซเอาในที่สุดค่ะ ซึ่งเสื้อแจ็คเก็ตที่น้องลิซ่าใส่มา คุณนิโคลัสได้รับแรงบันดาลใจมาจากประวัติศาสตร์ฝรั่งเศส แถมเป็นคอลเลคชันที่ได้โชว์ในงานนิทรรศการ Round to Couture Exhibition 2023 อีกด้วยนะคะ น้องก็ใส่มาครั้งนี้นับว่าเป็นเกียรติจริง ๆ โดย LV Collection Spring and Summer 2018 นี้เป็นหนึ่งในคอลเลคชันที่คุณนิโคลัสทำแล้วได้รับคำชมมากๆที่สุดพอหนึ่งเลย คือมันมีความเล่นกับประวัติศาสตร์ และก็เอาของที่ไม่น่าอยู่ด้วยกันได้มาอยู่ด้วยกันได้นั่นเองค่ะ ก็เป็นโค้ทที่มีลายปักแบบโบราณจับคู่กับบ็อกเซอร์ และก็รองเท้ากีฬาในขณะเดียวกัน ก็แฝงงานฝีมือกูตูด้วยในงานปัก ผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์ด้านเสื้อผ้าสตรีของ LV ได้เฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีกับแบรนด์และก็ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาคุณนิโคลัสก็เพิ่งต่อสัญญาออกไปอีก 5 ปีกับ LV จ้าแม่ ซึ่งงาน Paris Fashion Week ของ Louis Vuitton Fall and Winter 2024 โดยสถานที่จัดแฟชั่นโชว์วันนี้ของ LV จัดอยู่ที่คูการเรแห่งพิพิธภัณฑ์ลูฟในปารีสค่ะเกริ่นมาซะเนิ่นนานชมความตัวแม่กันเลยดีกว่าเรียกได้ว่าน้องปรากฏตัวคือสื่อและก็แฟนคลับนี่มุงน้องลิซ่าตั้งแต่น้องลงรถแล้วนะคะรุมหนักมาก คือทุกคนพร้อมมากๆค่ะแฟลตรัวจริงๆ อันนี้เป็นคลิปจากทางหลุยส์วิตตงนะคะเขาไลฟ์แต่ว่าไม่สามารถเอามาเต็มๆได้นะเพื่อนๆก็คงจะได้เห็นผ่านตากันไปบ้างแล้วนะคะ นี่จะบอกว่านี่ค่ะตัวแม่แห่งวงการแฟชั่นไอคอนของจริงแฟชั่นวีคมันต้องมีสีสันแบบนี้ และก็เซอร์ไพรส์มากๆ ลงสตอรี่ก่อนจะไปงานไม่ถึงชั่วโมง แต่ว่าคนในงานก็คือตะโกนชื่อดังมากซีนใหญ่ซีนโตสมมงตัวแม่จริงๆ แล้วก็เอาแบบไม่อวยนะคะพูดตามเนื้อผ้าน้องลิซ่าก็คือไปไหนแสงก็ลงค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าตัวเมนจริงๆ นี่ขนาดยังไม่ค่อยรู้นะว่าจะไป LV นะเพื่อนๆโอ้โหขนลุกมากๆ แล้วดูน้องเดินแบบสับโบกมือ ช่างแต่งหน้าวันนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็แมงแหละ แล้วก็สไตลิสต์ส่วนตัวก็คือคุณแนนนิสที่เดินอยู่ข้างหลังน้องลิซ่ารวมทั้งมีพี่อลิสคอยดูแลไม่ห่าง แล้วการ์ดที่ดูแลน้องลิซ่าเยอะมากๆบรรยากาศตอนที่น้องลิซ่าเดินเข้ามาก็อย่างที่เห็นค่ะรู้ข่าวไม่ถึงชั่วโมงแต่ว่าคนออกมาเยอะมากนะเสียงกรีดร้องเสียงเรียกชื่อลิซ่าทั่วทุกพื้นที่จริงๆยอมใจมากแม่ พี่กาดก็ดูแลน้องลิซ่าแล้วก็เดินไปใช่ไหมแต่ว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงเรียกชื่อลิซ่าดังมากๆใช่ไหมคะ Main Event ของแท้นะคะไม่ได้แจ้งล่วงหน้าด้วยนะโพสต์ IG Story แป๊บๆแล้วก็มาเลยจ้า จริตการเดินท่วงท่าต่างๆคือตัวแม่มากเลยจ้ะ พอใส่เพลงเข้าไปแล้วก็ทำภาพสโลว์เลิศมากๆน้องลิซ่าต้องใช้คำว่าตัวแม่จริงๆแล้วทีมของน้องลิซ่าพี่แนนนิสก็ตีจุดแตกมากๆนะคะงานนี้ก็คงท้าทายมากๆแต่ก็ทำถึงชิบหายเลยน้องลิซ่ากินมุมมาม
Money, dropping all my money. Drop some money, all this so yummy.
อย่างซีนนี้น้องลิซ่าเดินมาก็เรียกได้ว่าแสงแฟลชส่องแสงตลอดการเดินทางจริงๆจ้าแฟลชรัวสาดเข้ามาเลยค่ะคุณพี่เก็บทุกอิริยาบถสดๆไปเลยน้องลิซ่าสวยจริงสวยจึ้งๆมากๆ ต่อมาคลิปนี้มาดูว่าสื่อต้องรุมน้องลิซ่าขนาดไหนคะเนี่ยถึงกับต้องบอกว่า make some space กับสื่อหลายรอบมากๆเลยเลิศเกิน เดินมาด้วยความตัวแม่ตัวเล็กๆนะคะพี่กาดตัวใหญ่มากดีมากๆได้ดูแลน้องลิซ่าแบบทั่วถึงจ้า
Passage. Monsieur, monsieur, s'il vous plaît.
พอเดินเข้ามาในงานก็ได้เห็นแสงสาดเข้าตัวน้องลิซ่าเลยได้เห็นความถุงน่องยาวดำกางเกงขาสั้นนะคะที่เรียกได้ว่ามันแซ่บเกิน และหลังจากที่เข้ามาหน้า backdrop คนที่สร้างหน้าประวัติศาสตร์ให้ปราด้าชั่วข้ามคืนแต่ถูกเซลินขโมยไปในพริบตาครั้งนี้กับ LV ค่ะ คือนักข่าวที่รอถ่ายน้องลิซ่าอยู่หน้า backdrop นะคะไม่ใช่แค่เรียกลิซ่าแต่ว่าขั้นกว่าคือเขาเรียก LALISA ค่ะแม่จบ
Lisa, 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 this way, this way.
บอกแล้วว่าอย่าให้เชื่อ taste ของน้องลิซ่าไม้แขวนดีอะไรก็ดีค่ะน้องลิซ่าไม่ตายหลุยนะจ๊ะแม่ใครที่บอกว่าไม่เห็นใครใส่หลุยแล้วรอดลูกสาวเรารอดจ้ะ
Perfect. Thank you so much. Thank you.
จังหวะนี้เป็นบรรยากาศนั่ง front row น้องลิซ่าเก่งมากๆเลยนะคะดูแฟชั่นโชว์ไปได้ก็ปรบมือให้กับโมเดล อันเนี้ยค่ะคลิปเนี้ยได้เห็นน้องลิซ่ากำลังเมาส์อยู่ข้างหลังประกบคนดังเซเลบทั้งนั้นค่ะสำหรับหน้า front row
Hi Vogue, this is Sophie Turner and we're about to watch the LV show.
และสุดท้ายนี่ค่ะน้องลิซ่ากลับไปที่โรงแรมมีแฟนคลับหลายท่านเลยและก็นักข่าวนะที่เข้าไปรอน้องลิซ่าอยู่ที่หน้าโรงแรมในคลิปนี้จะได้เห็นพี่อลิสถือกล้องด้วยนะคงตัดคลิปลงซักช่องของน้องใช่ไหมคะพี่อลิสรอดูอยู่นะ คลิปนี้ค่ะก็ประมาณนี้เป็นโมเมนต์เพิ่มเติมแบบเบาๆกรุบๆก่อนหน้านี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือฉีดยากันมาเรื่อยๆสู่วันนี้ค่ะน้องลิซ่าไปปรากฏตัวที่ Paris Fashion Week ของ LV จริงๆอะไรที่คิดว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้แต่ว่ามันก็เริ่มเป็นไปได้แล้วล่ะค่ะอนาคตแอดไม่รู้ไม่กล้าสรุปหรือว่าฟันธงอะไรแบรนด์เก่าก็ยังคงเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไม่ได้หลุดอะไรนะคะทีนี้ก็รอจับตามองเลยว่าจะมีอะไรให้เราได้เซอร์ไพรส์อีกหรือเปล่าในวันข้างหน้านับได้ว่าเป็นการส่งท้ายของ Paris Fashion Week จริงๆค่ะเพราะว่า LV ส่งท้ายวันที่ 5 มีนาคมแต่ว่านอกเหนือจากนี้ค่ะก็อาจจะมีบางแบรนด์นะที่เขาไปจัดนอกตารางแต่ว่ายิ่งใหญ่จริงๆอย่างที่ Vogue เขากล่าวก่อนหน้านี้เลยนะคะและก็ยิ่งได้เห็นน้องลิซ่าไปนั่ง front row แถวหน้าสุดติดขอบรันเวย์ประกบกับ GBA คนต่างๆของ LV คือทำให้ได้เห็นเลยว่า LV เขาให้ความสำคัญให้สปอตไลท์น้องลิซ่าในระดับเดียวกันดังนั้นแน่นอนว่ามันเป็นสัญญาณดีๆบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างต้องรอจับตามองอาจจะเป็นเส้นทางใหม่ก็เป็นได้สำหรับในอนาคตของน้องลิซ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้มาเมาส์มอยโมเมนต์แบบนางพญาของน้องลิซ่าในงาน LV
You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead.